ทำบุญหลอดเรือพระกันต่อนะครับผม วัดมะปริงนะครับ ร่วมทำบุญกับน้องๆได้นะครับกล่องรับบริจาคก็มี บรรยากาศบุญนะครับ ทำบุญกับลูกเนนดีกว่า สาธุครับ
แก้วเย็นเย็น แทบตาย ส่งความคิดถึง มาคอยทุกนาคอยส่งเสริม
หัวใจ ที่เฝ้า จำ
วัดดอนยานะครับ สวยงามมากเลย ไปกันเรื่อยๆนะครับ อันนี้สีทองสวยงามมากเลยครับ
เรามานำเสนอ รถไฟฟ้านะครับ เรามาดูว่าทำไม
สำนักสงฆ์บ้านสายในนะครับ กาญจนดิษฐ์สวยงามมากๆครับ สำนักไฟนะครับ
เปร
เป็นพญานาค
ียบเธอเพชรงามน้ำเมือง
สวยงามจริงๆครับผม
หวาน ปานน้ำพึ่งเดือนห้า
ขอบคุณครับ
หยาดเพชร เกล็ดแก้วแววฟ้า
สวยงามมากๆครับ ตรงจุดนี้จะเป็นบริเวณ ท่าเรือนอนครับ สุราษฎร์ธานี สวยงามมากๆ เดี๋ยวพาไปดูท่าเรือนอนกัน นี่ใครจะไป เกาะสมุยแวะมาที่นี่ได้เลยครับ เรือออกทุกห้าทุ่มนะครับ ของทุกคืนนะครับ ตรงนี้มีโต้รุ่งด้วยครับ เกาะเต่า ตัวนี้จะเป็นท่าเรือเกาะเต่าเนาะ อืม บรรยากาศโดยรวมครับผม มีของกินน่ากินเยอะ ส้มตำแวะมาได้เลยครับ ไก่ย่างไก่ย่างมีนะครับ ขนมหวานก็มีครับ เจ้าดังเลย วัดบางไทรนะครับ อำเภอกาญจนดิษฐ์ สวยงามมากๆเหมือนกัน วันนี้ก็ วัดโพนทองครับ ธรรมาราม นี้จะเป็นเรือนอนเกาะสมุยครับ รับผู้โดยสารสูงสุดประมาณ หกสิบ คนนะครับ ต่อหนึ่งลำ อันนี้เป็นเรือนอนเกาะพะงันนะครับ จอดอยู่ริม ตรงนี้เลยครับ ริมแม่น้ำตาปี บรรยากาศโดยรวมนะครับ ครับ เรือเกาะ นี่ครับ เรือนอนครับ ภาพเต็มๆเนาะ นี่ ตรงจุดนี้ครับ จะมองเห็น สะพานข้ามแม่น้ำตาปี ยามค่ำคืนเลยครับ สวยงามมากๆ เป็นสีธงชาตินะครับ อู้ เห็นไหม สวยมากๆเลยครับ สุราษฎร์ธานีครับผม